เข้าสู่ องค์วิตกวิจารที่เขาปรากฏขึ้นมาอย่างเด่นชัดก็คือเขาจะขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ข้าพเจ้าก็เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรม ต่อเนื่องต่อเนื่องจนวิตกวิจารเขาก็สงบลงไปแล้วก็เข้าสู่ องค์ฌานฤาษีเลยแต่ว่าณจุดนี้ข้าพเจ้าลืมชาร์จกำลังเจ้าค่ะ ก็มี มารจิตแบบฌานฤาษีเขาเข้ามาค่ะเขาจะมาแทงที่น่องด้านขวาของข้าพเจ้าทำให้เจ็บจนสะดุ้งเลยค่ะก็เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมต่อเนื่องค่ะเขาก็แทงได้แค่แป๊บเดียวแล้วข้าพเจ้าก็ <coughs> ใช้ การชาร์จกำลังก็คือกำหนดสมาธิเร่งความเร็วมากยิ่งขึ้น ไปที่เสาเขื่อนเสาหลักอยู่ที่ปลายจมูกค่ะองค์วิชาฤาษีเขาก็ดับหายไปแล้วแล้วทีนี้ก็ พอกำหนดอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักแล้ววิตกวิจารเขาก็ดับไปแล้วด้วยค่ะก็มีความสงบระงับมีปิติสุขขึ้นมาเลยค่ะพอเกิดปิติสุขขึ้นมาก็เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมต่อเนื่องไม่ให้เขาไปค่ะ ก็ยับยั้งชั่งใจอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ ยิ่งยับยั้งชั่งใจมากเท่าไหร่เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมรวดเร็วมากเท่าไหร่ค่ะความโล่งโปร่งเขาก็ เคลื่อนเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ มีความโล่งโปร่งมากๆเข้ามาเรื่อยๆแล้ว เขาก็คลายออกค่ะท่านอาจารย์ แบบว่าจากตอนแรกที่เขา บีบรัดแน่นอย่างเงี้ยเขาก็คลายออกเจ้าค่ะ ก็จะเริ่มมาวิธีสี่องค์ธรรมต่อเนื่องไปค่ะ องค์สุขเขาก็ปรากฏขึ้นมาเป็นสุขณตอนนั้นนะคะคือความสงบสุขระงับปานีเป็นธรรมชาติค่ะก็จะเริ่มมาวิธีสี่องค์ธรรมอยู่อย่างเดียวต่อเนื่องค่ะ สมองก็โล่งโปร่งเบาสบายค่ะ กายที่เขา เริ่มมีอยู่เขาก็ค่อยๆหายไปแบบนี้ค่ะเจริญมาวิธีสี่องค์ธรรมต่อเนื่องอย่างเดียวค่ะ แล้วหลังจากนั้นผ่านไปไม่นานสักพักเขาก็กลับมาเขาเป็นปกติก็คือกายก็เริ่มสัมผัสได้เป็นปกติอย่างนี้ก็เจริญมาวิธีสี่องค์ธรรมมีวิตกวิจารอย่างเดียวค่ะ แล้วก็พอช่วงที่ ใกล้ๆจะหมดชั่วโมงก็จะ มี ตัณหาที่คอยกระซิบมารจิตที่เขาเคยมีอยู่แล้วค่ะเป็นแบบเดิมเขาก็มีกำหนดเขาก็ขึ้นมาว่า แบบว่าให้ดูนาฬิกาหรืออะไรข้าพเจ้าก็ไม่ได้สนใจก็จะเริญมาวิธีสี่องค์ธรรมจนหมดเวลาต่อเนื่องค่ะพอออกจากสมาธิก็โล่งโปร่งสบายดีค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์ด้วยค่ะ
ที่กล่าวมาก็มีจุดที่ต้องแก้ไข ตรงที่ท่านขาดสัมปชัญญะช่วงนั้นเนาะ ที่จะต้องอยู่กับมรรควิธีสี่องค์ธรรมก่อนที่จะ มีฌานฤาษีที่ว่าจะดัน
เจ้า
ลากท่านไป ท่านก็ต้องไม่ไปยับยั้งชั่งใจ นะครับพอไปปุ๊บกำลังตรงเนี้ยไม่พอเมื่อไม่พอปุ๊บท่านก็ต้องไปใช้กำลัง แล้วก็ต้องไปต่อสู้เสียเวลากับเขาอีก จนกระทั่งเขาสงบไปก็จริงเกิดสุขได้ก็จริงแต่ในขณะนั้น เมื่อกำลังที่ชาร์จไปแล้วไม่เพียงพอถึงไปชาร์จแล้วในที่สุด เวลาจะจบก่อนจบเขาก็เข้ามาได้อยู่ดี ใช่ไหมครับถึงแม้ว่าจะทำงานได้เงิน ได้ค่าแรงแต่ก็ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย โดยรวมก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่ แต่ว่าถ้าจะดีกว่านี้ก็เขาก็ ไม่สามารถที่จะเข้ามาได้ นะครับจะทำให้เขาไม่สามารถเข้ามาได้ก็คือท่านต้องใช้กำลังให้เต็มระบบ และให้เต็มพื้นที่ นะครับแล้วเขาก็ไปโดยสภาวะของผู้เดินมรรค ไปด้วยกำลังห้าพละห้าที่เขามีกำลังโดยแท้จริง นะครับก็จะสามารถสกัดกั้นทั้งระบบได้นั่นก็จะเป็นผู้ที่ทราบชัดรู้ชัดตามความเป็นจริง นะครับที่จะพ้นจากบ่วงมารได้ ดังนั้นศีลอันเป็น สภาวะที่ปรากฏที่พระองค์ทรงตรัสไว้สมาธิอันเป็นสภาวะที่ปรากฏที่พระองค์ทรงตรัสไว้ ปัญญานะครับที่เป็นสภาวะที่พระองค์ทรง ปรากฏและก็ตรัสไว้แล้วศีลสมาธิปัญญา นะครับก็จะกลับเข้ามานะครับทำให้ท่านมีกำลังสูงนั่นก็คือปัญญาที่เป็นสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะและอริยมรรคแปดอยู่ด้วยกันหมด นะครับเป็นองค์ปัญญาที่ประกอบด้วยองค์วิตก ประกอบด้วยเวทนา นะครับในเวทนาสาม แล้วก็มีสัญญาด้วยเพราะนั้นจึงรวมเป็น สัญญาเวทนาวิตก ปัญญา ทั้งระบบคืออนุสาสนีปริหารที่ประกอบด้วย องค์ของสัมปชัญญะ นะครับสองพระสูตรรวมกัน ก็จะเต็มรูปแบบ แต่ถ้าสองพระสูตรยังไม่รวมกัน ก็ยังไม่เต็มรูปแบบ นะครับเพราะนั้นก็จะไม่พ้นบ่วงมารไปได้ เพราะฉะนั้นท่านจะต้องทำให้พ้นบ่วงมารด้วยการชาร์จกำลังแล้ว ยับยั้งชั่งใจไว้ให้เขาไปด้วยมรรควิธีให้เขาไปด้วยกำลังของอินทรีย์ห้าพละห้าเป็นผู้เดินเป็นผู้นำไม่ไปด้วยการฉุดลากกระชากของมาร นะครับ ทำมาดีหรือยังก็ดีในระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าต้องให้ดีมากกว่านี้ให้ดีที่สุดเลยนะครับเพราะฉะนั้น จุดสุดท้าย ก็เขาจะแทรกไม่ได้อันนี้จุดสุดท้ายก็ยังแทรกได้อยู่นะครับก็ไปแก้ไขตามนี้ นะครับแก้ไขแล้วก็จะได้ เข้าสู่ การเดินมรรคที่ถูกระบบถูกต้องตามธรรมซึ่งเป็นธรรมอันเอก ก็จะได้พบธรรมขององค์ได้อย่างแท้จริง มีคำถามไหมครับ
ไม่มีเจ้าค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
สู้ต่อไปแล้วต่อไปเราจะโทรเวลาไหน
ท่านอาจารย์โทรได้ทุกเวลาเหมือนเดิมเลยเจ้าค่ะ
ถึงจะ เหมือนเดิมนะ
เจ้าค่ะ
สาธุก็ไปปรับเปลี่ยนเนาะให้ถูกต้อง อนุโมทนาสาธุครับท่านบุญธิดาศรีโภไคยผู้เดินมรรคและพระนาคามีสาธุ
น้อมกราบอนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์ที่เมตตาเจ้าค่ะน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ